สวัสดีการเดินทางวันนี้ บิ๊กแมพ รีวิว และสะพายกล้องเที่ยว เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตามแมปกันครั้งแรกที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ และสำหรับจุดหมายปลายทางที่ป๊อปมาในวันนี้นะครับ ที่นี่คือ Theerama Cottage Resort รีสอร์ทติดธรรมชาติที่อำเภอสวนผึ้ง ซึ่งเดินทางห่างจากกรุงเทพเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งที่นี่นะครับมีขนาดและพื้นที่โดยรวมที่ค่อนข้างใหญ่มาก และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ป๊อปมาสวนผึ้งเหมือนกันครับ ไหนๆก็มาแล้ว เลยขอให้น้องอ้อม reception สาวของ Theerama Cottage อาสาพาเราดูสถานที่ไปพร้อมกันเลยครับ และทั้งหมดนี้คือเที่ยวตามแมพสวนผึ้ง Chapter หนึ่ง ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ